ท่านเพื่อนสาธมิกาทั้งหลาย และบรรดาพโยคาวจรทั้งหลาย วันนี้ก็มาพบกันในส่วนของธรรมวิภาค ฟังไปแล้วก็คิดด้วยนะครับ คิดตามไป คิดครั้งเดียวไม่พอก็คิดหลายๆครั้ง เวลานี้ท่านว่าอะไรเนาะข้ออะไร อเวสารัช กรณธรรม คือธรรมทำความกล้าหาญห้าอย่าง ท่านบอกว่าถ้ามีอารมณ์ห้าอย่างนี้ประจำใจ ท่านผู้นั้นเป็นคนที่มีความกล้า กล้ายังไงล่ะ กล้าไปสวรรค์ กล้าไปพรหม แล้วก็กล้าไปนิพพาน เป็นอันว่ากล้าดีไม่ใช่กล้าเลว ไม่ใช่กล้าเข้าตาราง กล้าถูกปรับ กล้าลงนรกไม่กล้าเลว นี่กล้าดีมีอะไรบ้างนะครับห้าอย่าง เวสารัชกรณธรรม คือธรรมทำความกล้าหาญห้าอย่าง ได้แก่หนึ่ง ศรัทธาเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ สองศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ผมว่าควรจะรักษาศีลนี่ควรจะรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย รักษาแต่กายและวาจาให้เรียบร้อยแต่ใจมันยุ่งและวาจากับกายมันจะเรียบร้อยอย่างไง ไม่ถูก ใครจะหาว่าผมปรามาสใครก็ช่างผมไม่เชื่อนี่ตำราเขียนอย่างนี้นะคุณนะ ตำราเขาบอกศีล รักษากายวาจาให้เรียบร้อย เอาอะไรมารักษา เอาใจ ถ้าได้ใจมันกระโดกกระเดกกระโดกกระเดกแล้วไอ้กายวาจาจะเรียบร้อยได้ยังไง เอาผมเอาอย่างผม ผมต้องตอบว่ารักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยด้วยสติสัมปชัญญะเอาสติสัมปชัญญะเข้าไปคุมอารมณ์ใจสิมันถึงจะถูก นี่ปล่อยให้ใจมันลอยไปนิยานั้นถ้าไปสอบในสนามหลวงอย่าไปตอบเขาอย่างนี้เนี่ยเขาให้ศูนย์เลย แต่ผมว่าแล้วนี่ของผมต้องเอาพระพุทธเจ้ามาเป็นประธานกรรมการ เอาพระอรหันต์กับพระอนาคามีมาเป็นกรรมการตรวจ ถึงจะได้ถึงจะสอบได้ เพราะมันนอกคอกอยู่เสมอ นอกคอกของเขานะแต่ผมเข้าคอกพระพุทธเจ้า สามพหุสัจจะ ความเป็นผู้ที่ศึกษามากฟังมาก เรียนมากแต่อย่าบ้าความรู้นะ สี่วิริยารัมภะปรารภความเพียร ห้าปัญญารอบรู้สิ่งที่ควรรู้ เอาเป็นอวห้าอย่างผมจะเตลิดเปิดเปิงอยู่แล้ว เป็นนั้นว่ามานั่งพิจารณาคือศรัทธาเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อคือไม่ถือมงคลตื่นข่าว เขาว่าดีที่ไหนไปที่นั่นดีที่ไหนไปที่นั่นมันก็เลยไม่ต้องพบดีกัน ไอ้ดีจริงๆนะมันอยู่จุดเดียว จุดที่อารมณ์ใจของเราเป็นอารมณ์ใจดี นี่เชื่อในสิ่งที่คนเชื่อ ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า เชื่อมันทุกอย่าง เขาบอกว่าไอ้นี่มันเป็นทุกข์ ขออภัย เชื่อมันทุกอย่าง ที่พระพุทธเจ้าสอน พระพุทธเจ้าสอนให้อย่างเราฟังคำสอนพระพุทธเจ้า เราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกอย่างนี้เป็นทุกข์นะ อย่าทำไปนะอย่าไปยุ่งนะมันทุกข์ แล้วก็เชื่อว่าเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่างนี้เป็นสุขควรทำเราก็เชื่อว่าเป็นสุข ตอนนี้เราเชื่อโดยปัญญาแล้วก็เชื่อโดยสัญญา คือเชื่อโดยปัญญาหมายความว่าฟังจำได้แล้วก็เชื่อ เอาความจำมาจำ จำได้แล้วก็เชื่อแล้วใช้ปัญญาเชื่อ ปัญญาเชื่อหมายความยังไงคิดดู ใคร่ครวญดู หาเหตุหาผลท่านบอกว่าหิวเป็นทุกข์ น่าปัญญาพิจารณาว่ามันทุกข์ไหมหิวทุกข์แน่ แต่ปัญญาเชื่อว่าเป็นทุกข์อย่าเพิ่งแน่ใจ ลองดูก่อน ลองปล่อยให้มันหิวจริงๆดูที่มันทุกข์ขนาดไหนพิสูจน์ ใช่ไหม ท่านบอกกินอิ่มดีไม่ทุกข์ แต่อิ่มมากเกินไปก็ทุกข์ท้องอืด ก็ลองฟัดให้อิ่มพอดี อิ่มพอดีสบายนะ เห็นล่อให้เต็มที่พุงกลางจึงทั้งกินไม่เข้า อึดอัดทุกข์จริงๆนะ นี่เป็นอันว่าเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อแต่ถ้าเขาบอกว่านี่คุณ ไฟเนี่ยมันเย็นเป็นนอนในไฟสบายนี่อย่าไปเชื่อเขานะ คือต้องใช้ปัญญาคือการเชื่อและไม่เชื่อเนี่ยใช้ปัญญา อย่าถือบางคนตื่นข่าวใครเขาว่าอะไรดีก็ดีด่าไปซะหมดโดยไม่ใช้ปัญญาพิจารณา นี่มันบรมโง่ เป็นทุกข์ ทีนี้ถ้าเราเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อเชื่อแล้วพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติตาม อย่าเชื่อแล้วใครบอกอะไรก็เชื่อสง เชื่อไปอย่างนั้นแหละเชื่อเพื่อความจำไว้เป็นเครื่องประดับ ให้เชื่อบรมโง่อย่างนี้เนี่ย ผมไม่ให้คะแนนแม้แต่เสี้ยวหนึ่งของศูนย์ แค่จะเขียนศูนย์ให้อย่างเสียดายเลย มันเปลืองเวลาเปลืองน้ำหมึกเปลืองแรงงาน ฟังเขาพูดมาฟังเชื่อ ถึงแม้ว่าเราไม่เชื่อก็ทำหน้าเชื่อไว้ก่อน แล้วก็ต้องพิสูจน์ ผลด้วยการผลปฏิบัติให้เข้าขั้นจริงจัง ก็อย่าสักแต่ว่าเพียงปฏิบัติอันนี้แค่ศรัทธาตัวเดียวก็ปณิพานแล้วไปแล้วแง่แง่ไม่เหลือ ถ้าหากว่าท่านมีศรัทธาจริงๆแล้วก็มีเอานี้เอากฎห้าอย่างนี้ถ้ามีจริงๆเท่าที่ผมสอนมานี่ทุกท่านเป็นอรหันต์หมดแล้ว นี่มาย้อนนะ ว่าผมเป็นแล้วหรือยังผมบอกวานนี้แล้ว ผมบอกแล้วนี่ว่าผมเป็นอะไรวานนี้จำได้ไหมล่ะ จำไม่ได้ก็ไปพลิกดูที่วานนี้พูดว่ายังไง สองศีลรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย ตามแบบขั้นรักษาแต่กายกับวาจาเอาอะไรมารักษานะ ต้องรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนวิยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจ เมื่อใจคิดดีแล้วปากมันก็พูดดีใจคิดดีแล้วกายมันก็ทำดีและนี่ท่านทิ้งใจเสียตัว ถ้าจะถามว่าเอาอะไรมารักษากายวาจาใจให้มันเรียบร้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรักษาใจตัวเดียว กายกับวาจานี่ไม่ต้องไปห่วงมัน ห่วงใจตัวเดียว และในเมื่อจะต้องรักษาใจใจมีอำนาจในการคิด ใจมีอำนาจในการสั่งกายและวาจา และอะไรมารักษาใจ ตัวที่รักษาใจก็คือสติกับสัมปชัญญะ สติต้องนึกไว้ว่าถ้าอารมณ์จิตมันคิดอย่างนี้นะมันคิดดีแล้วมันคิดเลว สัมปชัญญะต้องรู้ตัว สตินึกไว้ว่าอะไรที่พระพุทธเจ้าบอกว่าดี สั่งให้คิดแบบไหนมันเป็นทางของความดีนึกเข้าไว้ นึกตัวนึกในตัวเป็นสัญญา สัญญานึกจำให้ดีที่ว่าที่พระพุทธเจ้าสอนมายังไงว่าดีนะ จำให้ได้นึกไว้ แล้วสัมปชัญญะก็รู้ว่าอารมณ์ที่นึกไปนั่นนะมันดีหรือมันเลว เพราะไอ้ตัวนึกเนี่ยมันเป็นตัวสั่งการ จิตนึกยังไงกายวาจามันทำอย่างนั้นมันพูดแบบนั้น เท่านี้พอเข้าใจนะครับ คือมีศีลให้บริสุทธิ์ นึกว่ายังไงนึกว่าหนึ่ง เราจะไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง นึกว่าสอง เราจะไม่ยุให้ใครทำลายศีล นึกว่าสามเราจะไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว สัมปชัญญะรู้อารมณ์ไม่เสมอคุมไว้ว่าไอ้เจ้านี่นึกถูกหรือไม่ถูก ถ้านึกว่าลูกเขาเมียใครนี่ว่ามันสวยจริงๆเว้ย อย่าว่าจะไม่ใช่ต้องเมียเขาผัวเขานะลูกเขาก็เหมือนกันนะ คนใช้เขาคนในปกครองเขาเหมือนกันนะ แหมย่อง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 ไปรัก ไปแต่งงานกันซะในมุมมืดไปยังไง ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง เสร็จแล้วก็กลับบ้าน พอจิตมันนึกอย่างนี้สัมปชัญญะก็ต้องตบหน้าชาตินี่ไอ้เจ้าระยำ คิดอย่างนี้ได้แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน พระพุทธเจ้าท่านห้าม อันนี้มันเลวจำไว้สิอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เย่พูดมาเรื่องศีลตัวเดียวผมพูดจนกระทั่งผมขาดใจตายไป100 ปีอายุ100 ปีตายมันยังไม่หมดเรื่อง สามพหุสัจจะ ความเป็นผู้ศึกษามามากระวังให้ดีนะ ไอ้ตัวศึกษามากเนี่ยใจเป็นสัตว์เดรัจฉานซะตั้งเยอะ เพราะว่ามีความเมาในความรู้ เห็นฉันรู้ฉันนั้นฉันรู้ฉันนี้รู้ดีอย่างนั้นรู้ดีอย่างนี้อย่าไปสนใจนะ ศึกษามาเพื่อปฏิบัติ เอาสติสัมปชัญญะเข้าไปคุม ว่าศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้ามีแล้วแน่นอนไหม ศีลมันเรียบร้อยแล้วหรือยัง ศีลเราทรงได้ในอารมณ์ทั้งสามหรือเปล่า ด้วยความรู้ที่ศึกษามามากรู้อะไรบ้างรู้ดีหรือว่ารู้ชั่ว อย่าเอาความรู้ไปอวดว่าฉันได้ฉันนั้นฉันได้ฉันนี้ฉันดีอย่างนั้นฉันดีอย่างนี้ ไอ้นี่มันลักษณะของสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานสังเกตดูหมาที่มันคาบอะไรมันได้ชิ้นหนึ่งมันก็โชว์อวดชาวบ้านอวดพวกมันว่าฉันเก่ง นี่ไม่นี่ท่านที่เรียนนักธรรมตรียาวตามนี้นะตกสอบตก อาจารย์ของท่านมีความรู้สึกไม่เหมือนผม เป็นอันว่าศึกษามาแล้วรักษาความรู้ไว้ให้ดี อย่าไปทำเป็นแมลงป่องชูหาง อวดว่านี่ฉันมีเหล็กในนั่นแหละจะถูกช้างกระทืบตาย อย่าท่านนงตนว่าเป็นคนมีความรู้เป็นคนดีเป็นคนเด่น จะตีความรู้จะทำให้มันดีก็ชาวบ้านชาวเมืองอันนี้มันเลว สี่วิริยารัมภะใช่ไหมนะ ใช่ที่ เกือบจะนึกไม่ออกแต่ฟุ้งมากไป ปรารภความเพียร จำพระบาลีให้ดีว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ เราจะร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร วายเมเทวปุริโส เป็นบุรุษต้องพยายามร่ำไป เพียรอะไรเพียรใช้ปัญญาที่ เอาละ ผมเลยไม่ต้องเพียรอะไรที่จะเพิ่งใช้ปัญญาเลย เพียรละความชั่วประพฤติความดี ใช่ไหม อะไรที่มันเป็นความชั่วบ้างอะไรที่เป็นความดีบ้างเราศึกษามามาก ได้ยินมามากอย่าไปเก็บมันไว้อย่าไปโอดเขา เอามาสอนใจเรา สอนใจเราแล้วพยายามปฏิบัติให้ได้ตามนั้นในด้านของความดีละความชั่วประพฤติความดี สัพพปาปัสสะกรณัง ละความชั่วทั้งหมด กุศลสูปสัมปทาสร้างความดีทุกอย่างสจิตตปริโยทปนังอารมณ์ใดที่เป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองจิตอย่าให้มีในใจแม้แต่นิดหนึ่งและชั่วขณะหนึ่ง เพียรให้มันทรงอารมณ์แบบนี้ แล้วก็ห้าปัญญารอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้ ถ้าผมนะ ปัญญารู้มันเสียทุกอย่าง รู้ทั้งดีแล้วก็รู้ทั้งชั่ว จะได้มีทางหลีกเลี่ยง แต่ตามแบบทั้งหมดรอบรู้สิ่งที่ควรรู้ ถ้าสิ่งที่เราไม่ควรรู้แต่มามันแย่เข้ามาทีหลัง ก็เลยคิดว่ามันควรก็เสร็จ คือรู้มันเสียทุกอย่างว่าสิ่งใดที่ควรหรือไม่ควรมันดีหรือมันเลว แปลท่านแปลว่าอย่างนั้นน่ะคนนักเรียนนักศึกษาใหม่เลยไม่ต้องรู้เรื่องกันนะ อะไรบ้างที่ควรรู้อะไรบ้างที่ควรไม่รู้มันต้องรู้ว่ากิเลสความชั่วมันมีลักษณะเป็นยังไงจะได้หนีมัน ความดีลักษณะเป็นไงจะได้ทำให้มันเจริญขึ้นมันต้องรู้ทุกอย่าง วันนี้ไม่ค่อยดีหน่อยไอมั่งจามมั่งขี้มูกไหลมั่ง เป็นอันว่าปัญญาท่านแปลว่าความรู้ แปลตามศัพท์ รู้เสียทุกอย่างเอาปัญญามาพิจารณาความรู้ที่เราศึกษาแล้ว ว่าอะไรมันดีอะไรมันชั่วแล้วปฏิบัติ ใช้วิทยารัมภะปฏิบัติให้เข้าถึงจุด จุดคือตัดความชั่วให้ขาดเด็ดขาดไม่ให้มันเหลือเลย ทรงความดีให้มันถึงที่สุด เป็นอันว่าถ้าเราทรงอารมณ์ทั้งห้าประการนี้ครบถ้วนคือหนึ่งศรัทธาความเชื่อ สองศีลรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยโดยอำนาจของสติและสัมปชัญญะและปัญญาด้วย สี่พหุสัจจะศึกษาให้มากทำความเข้าใจให้ดีให้มีความฉลาดในด้านสัญญา วิทยารัมภะและปรารภความเพียรทำลายความชั่วให้ พังไปให้หมดไม่เหลือ รักษาความดีเข้าไว้ วิทยารัมพหุสัจจะไปศึกษามาก วิทยารัมภะแปลรบปรารภความเพียรปัญญารอบรู้ในสิ่งที่คนรู้ตามท่านว่า แต่ผมว่าควรจะรู้ทุกอย่างไอ้อย่างเนี้ยผมบอกแล้วนะว่าตามใจผมแล้วก็สอบตก แต่นี่เหลือเวลาอีก10 นาทีวันนี้รู้สึกว่าพูดได้เรื่องได้เวลาแต่ผมไม่อยากจะอธิบายมากแต่แค่ศีลตัวเดียว ถ้าสมมติว่าผมมีอายุ100 ปีนะ ผมออกจากท้องแม่มาผมพูดเรื่อยๆไปครบ100 ปีไม่หลับไม่เหลือบไม่กินไม่เกินไม่หยุด ไม่ขี้ไม่เยี่ยว ตายผมยังไม่จบศีลเลย แค่ศีลตัวเดียวก็เยอะแยะมันพอแล้ว สีเล สุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สีเลนะสุขติงยันติศีลเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขสีเลนะโภคสัมปทา มีศีลแล้วโภคสมบัติก็รวยเพราะมันเยือกเย็นใจสบาย ไม่โลภโมโทสันสีเลนะนิพุติงยันติศีลเป็นปัจจัยเข้าถึงนิพพานพระนิพพาน ตัสมาสีลังวิโสทะเยเหตุฉะนั้นพวกเราจึงพากันชำระศีลให้บริสุทธิ์ก็แค่ศีลตัวเดียวมันไปนิพพาน แล้วก็ผมจะพูดยังไงมันถึงจะจบอ่ะไม่จบ เอามีเวลา8 นาที ว่าไปหน่อยย่อๆท่านบอกองค์แห่งภิกษุใหม่มี5 อย่าง แล้วก่อนนี้อันตรายของภิกษุผู้บวชใหม่นะ วันนี้ภิกษุใหม่นี่เดี๋ยวผมว่าใหม่ๆเนี่ยไอ้เก่าหัวงอกเก่าก็ลานมันก็ไม่สามารถจะทรงได้มี ถ้าว่าใหม่ก็ใหม่คือนับตั้งแต่วันบวชเข้ามาต้องทรงคุณธรรม5 อย่างนี้ครบถ้วน เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวว่าพระเก่าฉันไม่ต้องหรอกจ้าแกเป็นพระใหม่นี่แกต้องปฏิบัติไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเก่าแล้วทำไม่ได้อย่างนี้แล้วก็เลวหมาเลย ผมขอพูดอย่างไทยแท้ จะไม่ใช้วาจาเลวสุนัขเลวมากแค่นั้นแหละ บอกเลวยิ่งกว่าหมาดีกว่าหมาไม่หลอกไม่หลอนใครหมามันก็เป็นหมามันวันยังค่ำ24 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าพระปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ผ้าเหลืองเข้ามาห่มโกนหัวให้เขาเข้าใจว่าเป็นพระมันก็หลอกลวงชาวบ้านหมาไม่หลอกลวงใครเลวกว่าหมา เอาว่ากันไปขึ้นหนึ่งสำรวมในพระปาฏิโมกข์ เว้นข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามทำตามที่ทรงอนุญาตทุกอย่าง อันนี้พวกเราฟังกันทุกวันนะพระวินัย ที่ฟังแล้วยังไม่ครบนะ ได้ที่ฟังได้ยังไม่ครบเนี่ยทำได้ครบแล้วหรือยัง ถ้าไม่ครบก็เป็นสัตว์นรก ผมพูดงี้ดีไหม ต้องเป็นสัตว์นรกแน่เพราะยังไงก็ตายเราเป็นนรก สองสำรวมอินทรีย์คือตาระวังตาไอ้สำรวมไประวัง อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ตาเป็นใหญ่ในการเห็นรูป ไม่ต้องหลับตา ลืมตาแต่อย่าสนใจในรูป หูเป็นใหญ่ในการฟังเสียงระวังหูไว้อย่าไปสนใจในเสียงอย่าติดเสียง จมูกอย่าติดกลิ่นลิ้นอย่าติดรส กายอย่าติดสัมผัสใจอย่าเข้าไปร่วมกับการยุ่งกับอารมณ์ อารมณ์ใจอารมณ์ใดที่ไม่ใช่อารมณ์ของพระนี่อย่าเข้าไปยุ่งปล่อย ไอ้บ้าบอคอแตกโลภโมโทสันอยากดีอยากเด่นอยากรักอยากขโมย ไอ้รักขโมยเวลาไอ้รักผู้หญิง อย่าให้มันมีในใจ ท่านบอกว่าไม่ให้มันยินดีแล้วก็ไม่ให้มันยินร้ายครอบงำหมายความทรงอุเบกขาเฉยๆเห็นรูปก็เฉยได้ยินเสียงก็เฉย คำว่าเฉยหมายความมาใจไม่ดิ้นไปด้วย ตาเห็นรูปก็รูปเห็นรูปปั๊บผีมาแล้วโอ้ยคนเน่ามาแล้วตัวเน่าๆมาแล้ว ศึกษามาแล้วเนี่ยฟังเสียงไปโถไอ้ลมผ่านหู กลิ่นกระทบจมูกไปโถมันไปแล้ว ลิ้นกระทบรสแล้ว ลืนก็หมดรส การสัมผัสระหว่างกายไม่ได้เกิดอะไรเลย ใจนึกว่าบ้าบออยากจะแต่งงานกับคนนั้นอยากจะรวยกันอย่างนี้อยากจะฆ่าคนนั้นไม่ได้เกิดประโยชน์แม้อารมณ์เป็นทุกข์ ทำใจเฉยๆมีความสุข เอาแค่นี้พอนะเวลามันน้อย สามความเป็นคนไม่เอิกกระเริกเฮฮา นี่หมายความไม่รื่นเริงเกินไปเหมือนกับชาวบ้าน ความรื่นเริงหรรษาโดยอำนาจธรรมปีติมีให้มาก รื่นเริงในใจเราต้องเป็นคนรื่นเริงถ้าไม่ใช่เฮฮา รื่นเริงใจอิ่มเอมเปรมใจสุขสันต์หรรษากระปรี้กระเปร่าโอ้ย แหมมันครึ้มครึ้มตรงไหนล่ะ ครึ้มที่มีศีลบริสุทธิ์ ครึ้มที่จิตทรงฌานสมาบัติ ครึ้มที่มีปัญญาพิจารณาไม่ติดอยู่ในขันธ์ห้าตัดสังโยชน์10 ประการได้เด็ดขาด อันนี้ครึ้มจริงๆเนี่ยคุณไม่เชื่อคุณลองทำ ไอ้สัญญา10 ประการเนี่ยถ้ามันเกลี้ยงจากจิตมาอะไรแล้วมันครึ้ม บอกไม่ถูกหรอก จิตใจมันอิ่มเอมเปรมใจมันมีความสุขสันต์หรรษา เช่นเชื่อความทุกข์ใดๆแม้แต่นิดหนึ่งก็ไม่มีมีความสดชื่นเป็นปกติ เขาบอกว่ามีแต่ความแห้งแล้งจะไปเชื่อใคร ไอ้คนเดาๆอย่าไปเชื่อมัน เดาบางทีเนี่ยยังมีลูกมีเมียเลยดันมาพูดเรื่องนิพพาน แหมลูกสาวก็มีลูกชายก็มีเมียก็มี ยังกินเหล้าเมายาแล้วไม่กินเหล้าเมายาก็ช่างเถอะ ก็ยังสัมผัสกับไอ้กามารมณ์เสือกไปพูดเรื่องนิพพานมันจะใช้ได้เอาไอ้ตาบอดไปนำทางเดี๋ยวก็พาลงส้วม เอาอย่าไปว่าเขาเลย สี่อยู่ในเสนาสนะอันสงัด จำให้ดีนะ ถ้าเสนาสนะอันสงัดนี่หมายว่าเสนาสนะใดก็ตามที่เราอยู่ ทำใจให้มันสงัดจากความชั่วคือกิเลส หากว่าท่านไปตามตัวหนังสืออยู่เสนาสนะอันสงัดไปอยู่บนยอดเขาหิมาลัยยังไม่สงัดเลย เวลานี้คนมันจะกลายขึ้นไปเรื่อยเดี๋ยวเครื่องบินก็ผ่านเดี๋ยวลมก็พัดเดี๋ยวนกก็ร้อง คืออยู่ในเสนาสนะใดก็ตามให้จิตมันสงัดจากกิเลสคือราคะความรักโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง มันจะสงัดได้ตรงไหนสงัดเพราะจิตหนึ่งศีลบริสุทธิ์สมาธิตั้งมั่นพอสมาธิตั้งมั่นเป็นฌานก็เริ่มสงัด เมื่อสงัดได้กวาดให้มันเตียนด้วยวิปัสสนาคือปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ห้ามีความเห็นชอบคือตัวปัญญา อยู่ในเสนาสนะสงัดสงัดด้วยศีลสงัดด้วยสมาธิ มีความเห็นชอบคือปัญญาทำลายให้เกลี้ยงคือสังโยชน์10ไม่ให้เหลือ นี่เป็นอันว่าพระทุกองค์และเณรทุกองค์ต้องปฏิบัติตามนี้ต้องมีอารมณ์อย่างนี้ขอทวนนิดหนึ่ง ทวนแบบขึ้นหนึ่งสำรวมในพระปาติโมกข์เว้นข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามทำตามที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต สองสำรวมอินทรีย์คือระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ความยินดีและยินร้ายครอบงำได้ในเวลาที่เห็นรูปด้วยตาเป็นต้น สามความเป็นคนไม่เอิกกระเริกเฮฮา สี่อยู่ในเสนาสนะอันสงัดคือเราสงัดไม่ใช่เสนาสนะสงัด ห้ามีความเห็นชอบ ท่านบอกว่าวิสุถึงแม้ว่าจะบวชเข้ามาใหม่ในวันนั้นก็ต้องตั้งอยู่ในธรรมห้าประการนี้ ถ้าตั้งไม่ได้ตามนี้ก็แสดงว่าท่านบวชมาเพื่อสร้างนรกหรือซื้อนรก เอาละสำหรับวันนี้มองดูเวลาเหลืออีก1 นาทีแต่ความจริงเหลืออีกครึ่งนาทีเนี่ย ไอ้ครึ่งนาทีนี้ก็แสดง28 นาทีครึ่งผมตั้งเวลา28 นาที สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอท่านผู้ทรงความดีตามนี้ จงบรรลุธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วในชาติปัจจุบันนี้โดยฉับพลันเถิดสวัสดี